ปึ๊บ double นี่ดูท่ายิงซะก่อนครับ ก็สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็จะมาแชร์เทคนิคนะครับ การเปิดบอลที่หลายคนยังไม่รู้นะครับ คือการเปิดบอลของคนของทั่วไปนะครับ ก็จะกดตัว C ตัวนี้ใช่ไหมครับ แต่มันมีอีกเทคนิคนึงคือการกดตรงนี้ครับ เห็นไหมตรงที่ว่างๆเนี่ย ให้กด double 2ครั้ง เดี๋ยวดูนะครับ ผมกด2ครั้งนะปุ๊บมันจะสาดบอลขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ปกติเราจะสาดบอลเราก็จะกด C ยาวใช่ไหมผมก็เพิ่งรู้นะว่ามันมีประโยชน์นะครับผมเดี๋ยวดูใหม่นะ ผมเล็งลูกศรไปฝั่งนู้นนะ กด double 2ครั้งปุ๊บเปิดบอลแถมเล่น skill ด้วยนะ เดี๋ยวดูนะปุ๊บปุ๊บ <laughs> อันนี้ขาสั้นไปนิดนึงเดี๋ยวลองดูใหม่นะปุ๊บเปิดบอลนะครับ แล้วเราก็จะมา adapt เข้ากับสไตล์การเล่นของเรานะครับสำหรับลูกเปิดนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดจากด้านข้างมาหน้าประตูนะครับ สมมติว่าเราวิ่งมาอย่างนี้นะครับ กดตัว C นะครับ กดตัว C ฟึบแล้วกด double 2ครั้ง เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ <laughs> หลายคนรู้แล้วก็น่าจะเล่นเก่งอยู่ครับ แต่หลายคนยังไม่รู้ก็มาฝึกเล่นกันนะครับ กดตัว C ฟึบปึ๊บ double 2ครั้ง ตีลังกา โอ้โห โคตรสวย ผมแนะนำให้แบบว่าแป๊บนึงนะ ให้เลี้ยงบอลมาประมาณตรงนี้ครับ กดผิดอีกเนี่ยประมาณเส้นตรงนี้ครับ แล้วก็เปิดบอลนะ เดี๋ยวลองดูใหม่นะครับก็ดูเพื่อนอยู่ข้างหน้าด้วยมีไหม มาถึงเส้นก็กด C ฟึบ กด double <laughs> โอ้จะทำสวยๆให้ดูสักหน่อย เอ้า มาใหม่ครับ กด เดี๋ยวกด A บ้างดีกว่า กด A ฟึบปึ๊บ double นี่ดูท่ายิงซะก่อนครับปึ๊บ double นี่ดูท่ายิงซะก่อนครับปึ๊บ double นี่ดูท่ายิงซะก่อนครับเป็นไงล่ะ ท่ายิงสวยมาก วิ่งมาครับ วิ่งมาเดี๋ยวลองกดตัว A มาอีกครั้งนึงนะปึ๊บกด A ปึ๊บ double นี่โอ้โห <laughs> ท่าสวยเหลือเกิน อ่ะครั้งสุดท้ายมา ร้อนละ เรากดตัว C นะรอบนี้นะ วิ่งมาปุ๊บ กด C เบาๆปุ๊บ กด double โอ้โหมงย้อยครับ โอ้โห อย่างสวย แหม เพื่อนๆก็เอาไปปรับเป็นเทคนิคของตัวเองได้นะครับ คือ double เนี่ย มันมีประโยชน์ยังไงนะครับผม เปิดบอลดีหรือเอาไว้หม่งก็ได้ครับ เอาไว้หม่งอย่างนี้ <laughs> อ่ะวิ่งรอบสุดท้ายแล้วจะได้สวยๆนะ ถ้าใครทำท่าสวยๆได้ก็เอามาแชร์กันหน่อยนะครับผมกด C มาปุ๊บกด double 2ครั้งปุ๊บโอ้วิ่งเลยบอลไป ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม มาจังหวะสุดท้ายจริงๆแล้วขอสวยๆหน่อยปิดเกมหน่อยปึ๊บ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  double นี่ ประมาณนี้ครับ